ครับก็วันนี้เราก็มาพูดคุยกันเรื่อง ในตัวโครงการ ยู เอส ดี จี กันเนาะนะครับก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวกันแบบสั้นๆแล้วกันเนาะเริ่มต้นที่เราได้เลยเป็นใครทำอะไรอยู่ตอนนี้
เอ่อสวัสดีครับ ชื่อต้นกล้าผมเป็นผู้พิการแต่กำเนิด ชื่อจริงชื่ออาทิตย์หอมกาบครับ ชื่อเล่นชื่อต้นกล้าครับเอ่อโปรเจกต์ที่ทำเป็นเอ่อประเด็นสิ่งแวดล้อมครับอยากจะลดลดพลาสติกอะครับ ออกแบบ product ที่เข้าถึงคนทุกกลุ่มเอ่อผู้พิการเด็กคนแก่ผู้ใหญ่ใช้ได้หมดเลย
ต่อได้เลย
ค่ะหนูค่ะ ไอนีทอยู่มหก
อืม
ค่ะเอ่อเป็นคนกลุ่มเฉพาะของมุสลิมค่ะ
อืม
หนูชื่อไอนีทค่ะ ก็คือชื่อของโครงการที่จะทำนะคะ ก็คือภาพจำสามจังหวัดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโฟนนี่นะคะ มาจากภาคอีสานก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ มาจากภาคอีสานเป็นกลุ่มชาว แอล จี บี ที คิว นะคะ โปรเจกต์ที่จะคิดจะทำเนี่ยก็คือชื่อว่า พี พี ดี Stop Bully นะคะ มาจาก pain point ของตัวเองที่เกิดขึ้นกับตัวเองในตอนมัธยมอะค่ะ
สวัสดีครับผมเต้นะครับมาจาก สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์นะครับ ผมชื่อเต้ครับเกียรติภูมิกอสัมพันธ์ครับผม เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้งครับกิจกรรมที่ผมทำนะฮะมันชื่อโครงการว่าการเที่ยวเชิง local สู่วิถีเดิมของชาวกะลางฮะ
ก็จริงๆวันนี้เราก็จะมาลองพูดคุยกันเรื่องของประเด็นเรื่องความท้าทายเกี่ยวกับอัตลักษณ์ที่แต่ละคนเนี่ยได้เจอกันมาในชีวิตเนาะขอเริ่มจากต้นกล้าก่อนว่ามีความท้าทายด้านอัตลักษณ์อะไรที่เจอกับตัวเองบ้าง
เอ่อผมอย่างที่ผมเรียนไปตอนแรกก็คือผมมีความท้าทายตั้งแต่กำเนิดครับพี่
อืม
เป็นความพิการตั้งแต่กำเนิดครับ
อืม
เอ่อผมว่ามันก็เป็น ข้อดีข้อดีหนึ่งที่อืม ผมไม่ได้เป็นเป็นคนปกติมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีเอ่อ อดีตที่ที่เคยปกติครับให้หวยหาแต่ว่าสิ่งที่ท้าทายอยู่ก็คือ ความเชื่อของสังคมต่อต่อผู้พิการนะครับก็จะไม่ค่อยเขาเรียกไงอะไม่ค่อยให้คุณค่าผู้พิการเท่าไหร่ถ้าเกิดว่านำไปเปรียบเทียบกับคนทั่วไปเหมือนว่ามันก็จะเป็นโอกาสที่เปิดโฟให้กับแบบเขาจะ เขาจะบูลลี่เราหรือว่าแกล้งเรายังไงก็ได้ครับเหมือนว่าเราไม่ได้แบบ มี potential เท่าเขาอะครับพี่อืม คนก็จะไม่ค่อยไม่ค่อย defend เท่าไหร่
ซึ่งทุกคนเคยถูกบูลลี่ไหม
เคยครับ
เคย
เคย
เคยก็แสดงว่ามันก็แบบมีความบูลลี่หรือว่าเรื่องของความรุนแรงที่ไม่ใช่แค่อัตลักษณ์ของเราเนาะ
ใช่ครับ
นะครับต่อไปถามอานิสก่อนเลยนี่
ค่ะของหนูก็เอ่อในการเข้าสังคมมันค่อนข้างที่จะหลากหลายด้วยความว่าเอ่อสังคมมุสลิมมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากในการที่จะเข้าสังคมที่มันกว้างกว่าเดิมในการเหมือนมันจะเกิดคำถามหลายๆคำถามที่ว่าแบบคุมฮิญาบคุมฮิญาบแล้วร้อนไหมถือศีลอดทั้งเดือนเลยเหรออดอดทั้งเดือนไม่ได้กินอะไรเลยเหรอมันเกิดคำถามที่ว่า ยากไหมทำไมถึงกินหมูไม่ได้แล้วรู้สึกว่าแบบ เอ่อมันสะดวกต่อการใช้ชีวิตหรอ เป็นคำถามที่เกิดขึ้นมากมาย แต่เหมือนด้วยส่วนตัวหนูเองก็คือหนูอิสลามมาตั้งแต่เกิด มันก็ไม่ได้มีความเอ่อขีดที่มันเอ่อยากขนาดนั้น
อืมก็คือจะเป็นความท้าทายเรื่องของการปรับเข้าสังคม
ใช่
อืมโอเคอ่ะโฟนนี่
สำหรับตัวโฟนเองความท้าทายก็คือมีตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ด้วยความที่เรารู้ตัวว่าเราเป็น แอล จี บี ที คิว ใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่าไม่เหมือนผู้ชายทั่วไป คือเราจะไม่ค่อยชอบเล่นกับผู้ชายตั้งแต่เด็กเลย ส่วนมากก็จะเล่นแต่กับผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยความแตกต่างตรงนี้ทำให้เด็กผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบแกล้งเราอะไรเงี้ยค่ะ บางทีหนูก็เคยแบบโดนลุมแบบสิบต่อหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อลุมแกล้งเราทั้งเพื่อนผู้หญิงทั้งเพื่อนผู้ชาย ด้วยความที่เราเป็นคนเรียบร้อยเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมอะไรเงี้ยค่ะ พอขึ้นมามัธยมมันก็มีบ้างเรื่องเอ่อการบูลลี่ค่ะ ซึ่งแบบก็จะมีการแบบสบถคำหยาบคายใส่เราในวง แอล จี บี ที คิว ก็จะแบบมีคนสวยคนไม่สวยตาม standard นี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราเองก็รู้สึกว่าถูกจัดอยู่ในประเภทไม่สวย ซึ่งเวลาเดินไปกับเพื่อนที่สวยเงี้ยก็จะไม่ค่อยตรงตาม standard ของคนอื่นอะไรเงี้ย เราก็เก็บมากดดันตัวเองแบบ แต่มันก็ เอ่อเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมั่นใจแบบว่าเรากลัวคนอื่นแบบว่าจะมองเราเป็นยังไง มองเราดีไหม มองภาพลักษณ์เราเป็นยังไง มันคือมันก็บีบคั้นให้ตัวเองอะหาสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น พัฒนาทักษะตัวเองทำให้ตัวเองเป็นคนเก่งแบบทำให้ตัวเองแบบโดดเด่นอยู่หน้าชั้นเรียนอะไรเงี้ย
ทำไมเราจะต้องมาพยายามอะไรบางอย่างเพื่อสนอง need ใครบางคนในฐานะที่เราไม่ได้เหมือนกับคนอื่นตาม standard ทั่ว
สำหรับตอนแรกโฟนก็คิดแบบนั้นค่ะแบบว่าเออมันก็มันก็มีเหนื่อยบ้างแบบว่าทำไมเราต้องมาทำให้คนอื่นสนใจเรา
อืม อืม
แต่หลังจากนั้นก็คือพอได้พัฒนาทักษะตัวเองไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าอ๋อพอเราเก่งพอเราอ่าแบบมีทักษะเป็นของตัวเองมากยิ่งขึ้นคือเราไม่ต้องไปแคร์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้รู้สึกดีมากขึ้นทำให้ตัวเองไม่เหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำหรับความคิดของโฟนนะคะก็คือแบบว่าคือพอตอนแรกอาจจะเป็นพยายามแบบว่าทำให้โดดเด่นขึ้นมาแต่หลังๆคือก็พยายามเพื่อตัวเองมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็มีจุดเปลี่ยนผ่านของมันเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะต่อไปเต้
ใช่
ครับสำหรับของผมนะครับความท้าทายก็มีตั้งแต่เด็กๆเหมือนครับเพราะว่าเกิดมาเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ เกิดมาเป็นแบบชาวชนชาติพันธุ์นะฮะ ก็จะมีเพื่อนที่เป็นคนแบบคนไทยคนที่แบบไม่เข้าใจเราอะฮะ โดนแบบว่าเป็นชาติพันธุ์เขาก็แบบไม่ค่อยอยากเล่นกับเราอย่างอย่างเช่นแบบว่า อ่า เฮ้ยไอ้นี่เป็นม้งไอ้นี่เป็นแม้วแบบไม่ต้องไปเล่นกับมันมันเป็นแบบ ไม่ใช่เหมือนเราอะประมาณเนี้ยฮะ
แล้วเรารู้สึกยังไงครับ
เราก็รู้สึกน้อยใจแล้วก็เวลาจะไปเล่นกับใครเราก็ไม่ค่อยกล้าเล่นประมาณเนี้ยฮะ
อืม อืมฟังแล้วแบบว่าเออมันมันมันคือประเด็นแบบเนาะแล้วในส่วนทั้งหมดเนี่ยที่เล่าไปอ่ะเราแล้วเราเผชิญเรื่องมันก้าวข้ามมันมาได้ยังไงอันนี้แบบพอมีใครพอจะยกตัวอย่างอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ครับอย่างของผมผมพอผมขึ้นมามัธยมปลายนะฮะผมก็ได้ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วก็ได้มาอยู่ในชุมชนที่มีมุสลิมด้วยก็เลยเขาก็เลยพอเข้าใจอยู่
อืมเออน่าสนใจเออเออยังไงครับ
ครับผม ตอนแรกไม่รู้จักมุสลิมว่าคืออะไร พอมาอยู่ด้วยแล้วก็เออรู้ว่ามุสลิมเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วเขาก็โดนแบบเหมือนคนแบบ ที่เป็นกลุ่มกลุ่มที่เขาเรียกอะไรกลุ่มคนโตโตแบบที่อยู่ในสังคมอ่ะคนเยอะในสังคมอะฮะ
เออ เออเออ
เขาก็บูลลี่แบบเหมือนศาสนาอื่นเหมือนกันเหมือนกับืที่เราโดนนะ
อ ม
โดนเหมือนกัน
ฮะ ครับเราก็เลยเข้าใจกันและกันประมาณนี้มากกว่าก็เลยแบบ
อืม
ไม่ค่อยรู้สึกโดนด้อยค่าฮะ
มีใครอยากเสริมอะไรจากของเพื่อนไหม
สำหรับโฟนก็สิ่งที่ทำให้โฟนก้าวข้ามมาได้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเอ่อสังคมที่มันมากขึ้นคือเราได้เจอคนมากขึ้นเจอสังคมที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคือแบบเราพยายามหาโอกาสให้กับตัวเองมากกว่าหลังจากที่เราโดนเอ่อบูลลี่หรือว่าไม่มีความมั่นใจเนี่ยเราก็ได้แบบมีการหาโอกาสให้ตัวเองเพื่อสร้างความโดดเด่นให้ตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งทำให้เราแบบเปลี่ยนบุคลิกตัวเองกลายเป็นคนที่มั่นใจมากขึ้นกล้าเข้าสังคมมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะ
กับโครงการ Youth เอส ดี จี ลองลองเล่าให้นิดนึงได้ไหมว่ารู้จักได้ยังไงและทำไมถึงตัดสินใจเข้า
อืม
เข้ามาด้วยความรู้สึกแบบไหน
สำหรับโฟนนะคะคือตอนแรกก็คือแบบ มันมีความหวังค่ะแล้วก็อยากทำอะไรเพื่อสังคมสักอย่างค่ะด้วยตัวของโฟนเองแบบว่าตอนมัธยมอย่างเงี้ยแบบค่อนข้างที่จะเป็นคนยอมคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความไม่มีความมั่นใจใช่ไหมคะแล้วแบบเวลางานอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะไม่ค่อยป้อนเพื่อนจะคิดว่าเราเป็นคนที่ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขนาดนั้นเลยเหรอเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแบบว่าโฟนเป็นคนคิดนโยบายคิดอะไรให้เพื่อนคนที่ได้เป็นประธานนักเรียนแต่ใช่แต่ว่าเพื่อนก็คือไม่ได้สนใจเราเพราะคิดว่าเราทำงานไม่ได้
สภานักเรียน อื
อะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบเก็บตรงนี้มาคิดว่าเออเราจะทำยังไงเพื่อที่จะเอ่อทำงานเพื่อสังคมได้แล้วแบบว่า
ม
เหมือนก็เป็นความแบบในใจนิดนึงก็อยากให้เขารู้ว่าเราก็ทำได้อะไรเงี้ยค่ะเห็นโครงการนี้ก็คือแบบดูทำอะไรเพื่อสังคมดีดูแบบพัฒนาความคิดด้วยความที่โฟนเองก็กำลังเรียนเศรษฐศาสตร์อยู่ก็กำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบสนใจที่จะเข้าโครงการนี้ก็เลยยื่นสมัครมา
อืม อืมดีจังดีจังโฟนอยากฟังของใครต่อ
ของน้องไอนีดค่ะ
โอเคของหนูก็ก่อนหน้านี้หนูทำเออหนูเข้าค่ายของ Youth Southern แล้วก็มาทำโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชน
อืม
ที่จังหวัดยะลาแล้วเหมือนหนูอ่ะต้องการที่จะมาแชร์เหมือนสิ่งที่เราเป็นให้เขาเนี่ยได้รู้แล้วหนูชอบเวลาที่เกิดคำถามที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับเราอ่ะแล้วเราได้แชร์จริงๆอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีคนที่สนใจเรื่องของเราอยู่นะอืม
ขนลุกเลยเนี่ยซึ่งเนาะน่าสนใจน่าสนใจหมดเลยอ๋อเนาะนะเดี๋ยวลองมาถามกับต้นกล้าดีกว่า เนาะเออเรื่องของโครงการ Youth เอส ดี จี เป็นไงบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนกลุ่มเฉพาะเนาะแต่ว่าตัวโครงการเนี่ยมันมันมัน
อืม
beyond กลุ่มเฉพาะไปละอืมอืม
อืม
ของผมจะเป็นเขาเรียกไงอะ friendly design อะครับอืมเป็นแบบว่าลดโลกร้อนลดพลาสติกอะไรเงี้ยอยากให้เอ่อคนทุกคนใช้ได้อะครับรวมถึงผู้พิการทางสายตาผู้พิการที่นั่งวีลแชร์แบบ
ครับ อืม อืม อืม
เอออยากให้อยากดีไซน์ออกมาแบบ เวลาใช้แล้วแบบว่าไม่ไม่ไม่ติดล้อเข็นแบบว่าเป็นเป็นพวกเป็นกระเป๋าผ้าครับมีอักษรเบรลมี เขาเรียกไงมันมันสามารถสกรีนไลน์ได้ครับแบบว่า สำหรับคุณ แอล จี บี ที ที่อยากจะเขาเรียกไงเขียนข้อความที่อยากจะสื่อสารไปยังสังคม ลงไปบน product นี้ได้
แล้วโปรเจกต์ของเราเนี่ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันเกี่ยวข้องกับแรงขับเคลื่อนของอัตลักษณ์ของเรายังไงมันมาจาก inner ยังไง
ผมผมไม่อยากได้ผมไม่อยากได้ special need อะพี่แต่ว่า
เออ
สำหรับผู้พิการบางคนที่อาจจะต้องต้องจริงๆอะนะแบบว่า คนพิการทางการได้ยินอาจจะต้องการล่ามภาษามืออะไรเงี้ย อันนี้ผมเข้าใจแต่ว่าสำหรับผมอะผมอยากให้ treat ผมอะเหมือนคนปกติเลย
อืม
ผมไม่อยากให้มี อันนี้ปกติอันนี้พิการอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าช่องว่างระหว่างความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์อะมันมันมันห่างกันครับผม
มันห่างกัน
อืมอืม
ซึ่งมันเกิดเกี่ยวข้องกับตัวโปรเจกต์เราที่เราอยากจะสร้าง product ที่ทุกคนเข้าถึงได้ไม่จะต้อง
ใช่ครับอันนี้
special นี้ไปสำหรับใครคนใดคนหนึ่ง
ใช่ครับ
for all จริงๆที่มันเหมาะสำหรับทุกคนประมาณนี้เหรอ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืม โอเคโอเค ได้
ครับสำหรับผมที่เข้ามานะครับเพราะว่าตอนแรกเพื่อนชวนเนื่องจากว่าเพื่อนทำเกี่ยวกับ กลุ่มชาติพันธุ์ผมก็เลยคิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์มันเกี่ยวข้องกับผมผมก็เลยแบบอยากมาช่วยเพราะว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์หลายคนนะฮะไม่กล้าที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นไม่กล้าที่จะออกมาแบบ แบบผมอะฮะ
ครับ
ไม่ค่อยกล้าออกมาทำกิจกรรมอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมออกมาทำผมออกมาช่วย ผมคิดว่าต่อไปก็มีคนเข้ามาแบบทำมาช่วยแบบผม ให้รู้ว่าแบบชาวกลุ่มชนชาติพันธุ์เนี่ยฮะ ก็มีความสามารถมีมีทักษะมีอะไรอย่างนี้ที่แบบเหมือนคนไทยทั่วไปไม่ใช่ว่าอ่อนด้อยหรือว่าพูดไม่ชัดแล้วแบบ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์พูดไม่ชัดแล้วก็จะดูอ่อนกว่าหรืออะไรเงี้ยครับผม
ก็เมื่อกี้เราคุยกันไปเนาะเรื่องของแบบ ความเขาเรียกไงดีอะเป็นความรู้สึกของเราสิ่งที่เราแบบเผชิญพบเจอเนาะในประเด็นของเราแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เรามาสมัครโครงการแล้วทำโครงการทีนี้อยากจะถามอีกนิดนึงว่าโครงการของเราอะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่เราพบเจอไหมเออแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเป็นแรงผลักดันภายในของตัวเราไหมครับ
ก็โปรเจกต์ที่คิดว่าจะทำกับเพื่อนนะคือโปรเจกต์ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็ผู้ชาติพันธุ์นะคนที่เป็นชาติพันธุ์
อืม
เพราะว่าเนื่องจากกลุ่มชาติพันธุ์ไม่มีรายได้แบบเข้ามาแบบจริงๆจังๆอะฮะ
ครับ
ก็มีแค่แบบทำสวนซึ่งปีปีหนึ่งได้ไม่ไม่กี่แสนกำไรก็ได้ไม่เท่าไหร่ครับก็เลยคิดว่าจะทำแบบเชิงท่องเที่ยวให้แบบคนเข้าไป
อืม
เที่ยวแบบเชิงวิถีชีวิตของ ชาวกลุ่มชาติพันธุ์อะไรอย่างนี้ครับพวกผมนะฮะโดนบูลลี่โดนอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นไม่กล้าอะไรอย่างนี้
อืม
ซึ่งแบบเวลาคนไปเที่ยวเขาไม่กล้าพูดอะไรอย่างนี้เราก็แบบไปแนะนำเขาว่า
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดอะไร
ไม่กล้าพูดกับคนแบบคนไทยแบบสมมุติเราเป็นสมมุติแบบคนกะเหรี่ยงพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดอะฮะ
ครับอืม
พอคนไทยมาพูดด้วยเราก็ไม่ค่อยเราก็ไม่ค่อยกล้าจะพูดอะไรอย่างนี้
เราไม่กล้าสื่อสารภาษาไทยกับเขา
ใช่ครับผมเพราะว่าพูดมันเหมือนแบบพูดที่เราพูดไม่ชัดอะเราไปพูดกับคนที่
อืมอืม
เขาแบบมีเป็นเจ้าของภาษาอยู่แล้วอะพูดไม่ชัดเขาก็แบบเหมือนจะบูลลี่เราประมาณนี้ก็เลยไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ เวลาเขามาสอบถามอย่างเงี้ย ผมก็ตอนนั้นผมก็ยังพูดภาษาไทยไม่ค่อยคล่องฮะ ผมก็ไม่ค่อยกล้าสื่อสารกับเขาเท่าไหร่
อืมแล้วพอเราได้มาทำทำงานร่วมกับคนที่หลากหลายมากขึ้นเนาะเออแล้วเราแบบเรามีวิธีคิดมี mindset ในมุมของเราที่เราพบเจอเออแล้วมันแบบมีอะไรที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือเป็น moment ดีๆไหมเอออาจจะเริ่มต้นจากค่ายนี้ก็ได้นะค่ายกลุ่มเฉพาะก็ได้
จริงๆแล้วเอ่อ คนที่เป็นมุสลิมอะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเหมือนที่สังคมเข้าใจไม่ว่าจากจากสื่อหรือว่าจากช่องทีวีหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยอะเหมือนว่าตอนเช้าครับเขาก็ทักผมแบบว่าด้วย energy ที่แบบเออสดใสอะแล้วผมก็เดินไปแบบว่าเดินไปทักทายเขาไปขอ ไอ จี ประมาณว่าแบบเออแบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้อยากไม่อยากคุยด้วยแต่ว่ามันยังรู้สึกไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ให้ลูกอมผมมาเม็ดนึงอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มันเป็น moment ที่แบบเออเออก็ดีใจครับ
แล้วเป็นยังไงเราได้มาทำงานกับคนที่หลากหลายหรืออัตลักษณ์อื่นๆรู้สึกไงบ้าง
โอเคมากหนูรู้สึกว่าแบบ ในมากทุกคนคือเหมือนตอนแรกหนูกังวลเพราะด้วยความว่าเออหนูก็แอบกังวลที่ว่าจะมาเข้าสังคมใหม่ที่มัน หลากหลาย ซึ่งไม่ได้มีแค่ แอล จี บี ที คิว เอ่อคนพิการ ซึ่งเอ่อด้วยความที่ว่ามันจากปกติหนูเข้าแค่สังคมที่มันต่างศาสนา แต่ก็ไม่เคยเข้ามาคุยเรื่องที่แบบโอเคสโคปไปจริงๆว่าเรื่องนี้มันละเอียดยังไงเขาต้องการอะไรสิ่งที่เขา ต้องการจะส่งมันเป็นยังไงพอมาได้คุยจริงๆหนูรู้สึกตอนแรกหนูก็สงสัยว่าแบบเนี่ยจริงๆคนพิการอ่ะเขาต้องการให้เราเนี่ยปฏิบัติกับเขายังไงพอได้มาฟังพี่ต้นกล้าเมื่อวานเนี่ยก็คือรู้สึกว่าใช่จริงเขาควรได้รับในสิ่งนั้นอ่ะไม่ใช่ว่าเหมือนเราอ่ะไปทำให้เขารู้สึกเขาแตกต่างเฮ้ยจริงๆอ่ะเขาต้องการที่จะเป็นเหมือนเรา
แล้วหลังจากที่เราได้มาทำงานร่วมกับรวมถึงประเด็นที่เราพูดไว้ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นเรื่องของภาษา
ครับ
เอ่อมันมันมีการทำงานร่วมกันและมีการปรับตัวหรือมี moment ดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ก็การ ก็พอผมเริ่มโตผมได้รู้เริ่มพูดภาษาไทยแบบคล่องแล้วก็เป็นฮะ ก็ไม่มีปัญหาด้านอะไรด้านนี้ฮะ
อือฮึ
ก็คุยกับเพื่อนก็ เหมือนคนปกติทั่วไปครับ คนธรรมดาทั่วไปเลยครับ
อืม
ครับผม เดี๋ยวนี้เพื่อนเริ่มโตเพื่อนแบบ มีความคิดแบบเออเขาไม่ได้ดูถูกเราเหมือนแต่ก่อนเหมือนตอนเด็กอะฮะ
อือฮึ
เราก็มีความมั่นใจเริ่มมีความสุข เวลาทำงานร่วมกันเราก็คุยกันดีเราก็ทำงานร่วมกันดีฮะ
อืม
ครับ
โอเคอ่ะมาที่โฟนบ้าง
ก็จะเป็นความรู้ที่แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะอย่างเช่นเอ่อสำหรับเราโฟนเองเป็นคนอีสานนะคะก็จะมีความคิดที่แบบเออเราต้องใจดีเราต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาได้ insight จากเพื่อนที่เป็นผู้พิการอย่างเงี้ยค่ะที่บอกว่าบางทีอ่ะคนพิการอ่ะเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือหรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือก็อยากให้ treat เขาเป็นคนปกติอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวอันเนี้ยโฟนก็อ๋อ ก็มีความคิดอย่างนี้ด้วยมันเป็นการที่แบบเปิดโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
สำหรับมุสลิมเนี้ยก็บางทีแบบเออบางคำสอนของโฟนคือโฟนเป็นพุทธใช่ไหมคะบางทีบางคำสอนของมุสลิมอะไรเงี้ยก็เราก็มีข้อสงสัยเงี้ยค่ะก็ได้มีการหาเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอ่ามันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วเข้าใจคำสอนมากยิ่งขึ้นซึ่งแบบตัวโปรเจกต์ของโฟนเนี่ยโฟนต้องการที่จะลดช่องว่างระหว่างตัวบุคคลของอ่า
อืม
คนที่มีความหลากหลายเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบคนที่เป็นผู้พิการที่มีอ่าร่างกายไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นของ มุสลิมแล้วก็จะเป็นของชาติพันธุ์คือตอนที่โฟนเรียนอยู่เนี่ยโฟนมีเพื่อนทุกรูปแบบเลยค่ะซึ่งโฟนก็ค่อนข้างที่จะคอย support เพื่อนๆตลอดอะไรเงี้ยค่ะเลยอยากทำโปรเจกต์ที่แบบว่าเอ่อสามารถช่วยทำให้การ stop เอ่อการการบูลลี่การแบบเอ่อมี มีความแบบความคิดที่ไม่ดีความคิดด้านลบต่อบุคคลที่มีความหลากหลายเนี่ยลดลงค่ะโฟนไม่ได้สนใจแค่ แอล จี บี ที คิว ที่เป็นเหมือนโฟนโฟนแต่โฟนสนใจคนที่มีชาติพันธุ์ที่อ่าไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็เป็นศาสนาที่หลากหลายแล้วก็เป็นผู้พิการเนี่ยค่ะคืออยากให้ทุกคนมองว่าเออเขาก็เป็นเพื่อนเหมือนเราเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราคืออยากให้มองเขาเป็นคนปกติไม่อยากให้มีความคิดด้านลบต่อกันอยากให้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะซึ่งแบบว่าอาจจะทำเป็นหลักสูตรหรือว่า innovation ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออดีจังฟังแล้วแบบขนลุกเลยอะ ในมุมมองของ เอส ดี จี นะครับหรือว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยของเราเองเนี่ย เอส ดี จี เป็นยังไงเรามองว่ายังไงบ้างอ่านิสก่อนเลย
ต้องการที่จะพัฒนาให้มันเนี่ย เปิดกว้างแล้วก็ยั่งยืนในส่วนที่ทุกคนเนี่ยเข้าไปไม่ถึงในส่วนโอกาสโอกาสหนูต้องการให้ไปถึงมากๆอย่างเช่นเหมือนถามว่ามันไปถึงไหมแต่มันก็ไม่ได้ควบคุมมากขนาดนั้นนะคะก็คือมันถึงแค่กลุ่มเฉพาะบางกลุ่มอย่างเช่นถ้าโรงเรียนที่มันเป็นโรงเรียนชนบทอะ บางส่วนก็คือไปไม่ถึงเลยค่ะก็คือไปแค่แบบ มีมีโอกาสที่ต้องคว้าจริงๆอย่างของล่าสุดครูรักถิ่นโอกาสของครูรักถิ่นคือเป็นเด็กที่ต้องด้อยโอกาสมากๆถึงจะได้ในส่วนนั้นแต่ก็คือมันยังมีเด็กที่ขึ้นมาในอีก step หนึ่งก็คือด้อยแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่ากำหนดว่าเงินเดือนต้อง สามพัน บาทต่อเดือน
แล้วถ้าพี่พูดถึงว่า ถ้าจินตนาการภาพถึงสังคม ที่มันยั่งยืนหรืออีกสิบปีข้างหน้าในมุมของเราที่เป็นน้องมุสลิมเราอยากเห็นภาพสังคมในอนาคตเป็นยังไง
หนูพูดกฎหมายได้ไหมคะ
ได้เอาเลย
<laughs> ก็คืออยากให้ยกเลิกอัยการศึกแต่เป็นการที่ยกกฎหมายอื่นขึ้นมาแทนในการทำข้อตกลงคุยกันระหว่างรัฐบาลกับคนในพื้นที่จริงๆว่าแบบจุดตรงกลางมันคืออะไรจุดตรงกลางมันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเหมือนตั้งแต่มีอัยการศึกแล้วทำให้ ธุรกิจเศรษฐกิจอะไรทุกอย่างก็คือมัน ลงไปมากค่ะ ด้วยความที่ว่ามันแบ่งชัดแล้ว มีกฎหมายพิเศษ เอ่อทหารสามารถเข้าบ้านได้โดยที่ไม่มีหมายศาลค่ะ ก็คือเข้าได้โดย ศูนย์สี่ศูนย์ห้า เลย ถ้ามีทหารที่มีเจตนาที่ไม่ดีก็สามารถเข้าไปทำอะไรได้เลยค่ะ
แล้วมีผลลัพธ์ที่ตัวเราคาดหวังจากโครงการไหม Youth เอส ดี จี เราคาดหวังผลลัพธ์ยังไงจากโครงการ
ณตอนนี้ในส่วนที่โคเอ่อหัวข้อที่พวกหนูคิดก็คืออยากให้มันเปลี่ยนแปลงให้คนเนี่ยมองภาพจำของสามจังหวัดเนี่ยเปลี่ยนไป ก็คือพวกหนูต้องการที่จะนำเอ่อวัฒนธรรมของที่บ้านแล้วก็สื่อท้องถิ่นต่างๆ ในการแชร์ให้เขาเห็นว่าจริงๆสามจังหวัดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ก็จากที่ฟังไอนิสแล้วก็ทุกๆคนเนาะนะครับก็ทำให้แบบว่าเออเราได้เข้าใจว่าในประเด็นเรื่องของความแตกต่างเนี่ยมันมันมันมีหลากหลายมากทีนี้อยากจะถามว่า แล้ว ในปลายทางสุดท้ายล่ะเพื่อนไม่ไม่ได้ไม่ได้มีใครมา มาเป็นผู้เข้าร่วมอย่างเรามาขับเคลื่อนอย่างเราเราอยากจะบอกอะไรกับคนที่มีความเห็นแตกต่างในอัตลักษณ์หรืออยากบอกอะไรกับน้องเพื่อนๆมุสลิมเดียวกันที่ไม่ได้มาอยู่ในจุดเดียวกับเราไหม
อืมถ้าหนูอยากจะบอกก็คือเหมือนถ้าได้การในการเข้าสังคมเนี่ยก็คืออยากให้ได้แชร์กันจริงๆได้คุยกันจริงๆในส่วนที่เราสงสัยหรือว่าในส่วนที่เราต้องการอยากจะรู้เนี่ยให้หาข้อมูลแลกเปลี่ยนกันโดยยิ่งการที่เราได้ไปคุยกับคนที่เป็นกลุ่มเฉพาะจริงๆเนี่ยก็คือมันจะแตกต่างกับการที่เราเรียนรู้ search จากเน็ตมันเป็นยังไงความคิดแต่ละคนมันเป็นยังไงพอได้มาแบบรวมกลุ่มคุยกันแชร์กันจริงๆเนี่ยก็คือแตกต่างกันมากแล้วก็ได้ความรู้ที่มันแน่ชัดจริงๆค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนทางบ้านที่ดูสื่ออยู่ไหมครับ
ก็ อยากให้ มองสามจังหวัดที่มันเปลี่ยนแปลงก็ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะไม่ใช่แค่ว่าสามจังหวัดมันน่ากลัวอย่างนั้นค่ะ
ในส่วนของโฟนนะคะรู้สึกว่าถ้าเป็นของ เอส ดี จี นะคะซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราต้องทำให้บ้านเมืองเนี่ย บรรลุตรงนี้จะได้สร้างบ้านเมืองที่ ยั่งยืนใช่ไหมคะซึ่งรู้สึกว่าณตอนเนี้ยคนไทยเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักนะตรงนี้เท่าไหร่ก็เลยโฟนรู้สึกว่าอยากเข้ามาร่วมโครงการเพื่อจะเป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งเพื่อสามารถสร้าง ความรู้เกี่ยวกับเป้าหมายที่สามารถพัฒนาให้บ้านเมืองยั่งยืนได้ซึ่งในส่วนเป้าหมายหนึ่งที่โฟนสนใจที่สุดก็คือการอยู่ด้วยกันอย่าง สันติสุขและสงบสุขนะคะเพื่อ ความสงบสุขของบ้านเมืองรู้สึกว่ามนุษย์เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการดำเนินบ้านเมืองเพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเข้าใจซึ่งกันและกันรู้สึกว่ามันจะพัฒนาบ้านเมืองได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ
อืมของเราล่ะกล้า
เอ่อของผม น่าจะเข้าอยู่ข้อสองข้อเนี่ยพี่
อืม
ข้อหนึ่งก็ ลดโลกร้อนใช่ไหมเตรียมพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงทางโลกร้อนที่ที่อาจจะรุนแรงขึ้นใช่ครับ
อืม คือเราสนใจเรื่องของแบบ planet สนใจเรื่องของโลกร้อน
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือก็เลย reduce พลาสติกไงแล้วทีเนี้ยมันก็มีอีกข้อหนึ่งก็คือพัฒนาความเป็นมนุษย์ไปด้วยครับผม
ครับ
มันเป็นการเขาเรียกไงอ่ะสร้าง aware อ้อมๆว่าแบบเออ เราอะแบบมี product ที่ออกแบบเป็นกระเป๋าผ้าเนี่ยที่แบบมันดูง่ายๆแต่มันก็ไม่ง่ายนะคือคือพวกผมคิดกันมาแล้วแหละว่ามันสามารถบอก message ออกมาว่าแบบเออเนี่ยเราทำกระเป๋าผ้าได้แล้วแบบคนพิการทุกคนทุกคนใช้ได้เนี่ยเออครับผมมันเป็น global อะพี่คือพวกผมไม่ได้คิดแค่พวกผมไงคือ พวกผมไม่ได้อยู่บนโลกเนี้ยมันไม่ได้มีแค่คนพิการอยู่แล้วผมผม เข้าใจดีเลยในจุดนี้
เชื่อว่าทุกคนหลังจากที่ได้ดำเนินโครงการกันมาสู่ณช่วงนี้แล้วที่เป็นท้ายโครงการละทุกคนก็ว่าน่าจะรู้สึกว่ามันแบบมันมีความหวังมันมีความเป็นไปได้มันมีความจริงอยู่ในนั้นเนาะที่ที่เราอยากจะทำกันทีนี้เนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยเราเนี่ยอยากมีอะไรที่อยากจะบอกกับคนที่เห็นถึงความแตกต่างของอัตลักษณ์ของเราไหม อืมที่เราแบบอยากจะบอกให้เขาได้เข้าใจเรามากยิ่งขึ้น
อืม อ่าสำหรับโฟนนะคะก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องอ่ามองว่าชาว แอล จี บี ที คิว เป็นคนที่ตลกค่ะ
อ๋อ
คือเอ่อโดยส่วนใหญ่ทั่วไปสังคมไทยคิดว่าชาว แอล จี บี ที คิว เนี่ยตลกแล้วเวลาเขาทำอะไรเนี่ยทำสื่อออกมาเขาก็จะแสดงในด้านที่ตลกของ แอล จี บี แอล จี บี ที คิว ซึ่งเขายังไม่ได้เอ่อบางทีอ่าในส่วนของ แอล จี บี ที คิว ที่มีความสามารถมากๆเช่น แอล จี บี ที ที่เป็นทูตหรือ แอล จี บี ที ที่มีความสามารถด้านภาษาด้านนวัตกรรมอะไรเงี้ยยังไม่ถ่ายทอดให้เห็นมากเท่าไหร่ค่ะคืออยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่อ โดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะยอมรับและเปิดใจให้กับชาว แอล จี บี ที คิว ว่าเอ่อเขาก็เป็นลูกหลานปกติเป็นคนปกติแต่ว่าเขามีความชอบที่แตกต่างไปอยากให้ยอมรับมากขึ้นอยากให้เปิดโอกาสให้ทำอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นหรือว่าในพื้นที่ในสังคมเช่นเอ่ออยากให้มีกฎหมายที่สามารถสมรสเท่าเทียมได้ค่ะเพราะว่าการสมรสเท่าเทียมถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญซึ่งมันเป็นสิ่งที่ สามารถ ช่วยให้ชีวิตคู่เนี่ยถูกกฎหมายแล้วในส่วนของทรัพย์สินอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ รู้สึกว่าอยากให้ส่งเสริมแล้วก็รณรงค์เรื่องนี้มากขึ้นค่ะค่ะ
สำหรับของผมผมก็อยากให้แบบมุมมองต่อชาวเขาแบบ ให้ดูดีขึ้นมาว่าเราไม่ได้ตัดไม้เราไม่ได้อยากตัดไม้ทำลายป่านะฮะเพราะว่าที่เราทำเพราะว่ามีนายทุนเข้ามาเซ็นสัญญากับเราว่าจะให้เราเป็นลูกจ้างแล้วเราทำอย่างนี้พอพอเขาเริ่มได้กำไรจากธุรกิจของเขามากขึ้นเขาก็อยากให้เราทำมากขึ้นมากขึ้นซึ่งเราไม่ได้อยากทำลายบ้านที่ที่อยู่อาศัยของเราอยู่แล้วเพราะบรรพบุรุษเขาสอนมามาอยู่แล้วครับว่าถ้าอยากถ้าเราอยากกินปลาไม่ใช่ว่าเราไปตกปลาแต่ให้เราดูแลแหล่งที่อยู่ของปลาให้มันมีเยอะขึ้นเราจะได้กินเรื่อยๆประมาณนี้ ครับ สำหรับผม
ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดต่างครับมันไม่มีความคิดไหนถูกผิดอ่าคุณคุณจะมองคนพิการไม่ดีก็ได้เออแต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่ได้แปลว่าคนพิการทุกคนจะไม่ดีเหมือนที่คุณเข้าใจนะเออทำทำ product ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเพื่อจะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเรามันก็มันก็คนเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีความแตกต่างทางร่างกาย
จากที่ฟังทุกคนเนาะเราก็ได้เข้าใจ เราก็ได้มองเห็นถึงสิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อมากๆเลยก็คือความเป็นมนุษย์ ทุกคนแบบมีอัตลักษณ์มีสิ่งที่มันแตกต่างกันเราไม่จำเป็นจะต้องมาคุยแค่เรื่องแบบ แอล จี บี ที หรือชาติพันธุ์หรือว่ามุสลิมหรือคนพิการและพี่ก็เชื่อว่าถ้าสังคมมาคุยแค่เรื่องพวกนี้พวกเราก็คงไม่ชอบเหมือนกันหรือปวดหลังหรือแต่ละคนมีอัตลักษณ์ที่มันแตกต่างกันเพียงแต่เราจะอยู่ร่วมกันยังไงเนาะรวมถึงในส่วนที่เป็นแบบเยาวชน เนาะคนรุ่นใหม่ต่างๆที่เราอาจจะรู้สึกว่าแบบอยากจะทำอะไรอยากจะมาลุกขึ้นมาทำหรือว่ากำลังถามตัวเองว่าเราควรทำจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอืมสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะฝากไว้เนาะก็คือว่าเราต้องมาคิดอย่างนี้ว่า อีกอีกยี่สิบปีข้างหน้าวันนั้นเราอายุเท่าไหร่กันนะถามอยู่เท่าไหร่
สี่สิบกว่าครับผม
สี่สิบกว่าแล้วเนาะ
อืมก็จะน่าสี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ด
เออจะห้าสิบของพี่ตอนนั้นอะเออ
เออวันนั้นยังอยู่บนโลกใบนี้ไหม
อยู่
อยู่แน่นอนค่ะ
อืม <laughs> เออเนาะเนาะก็วันนั้นในอีกยี่สิบปีข้างหน้าตัวเราเองก็คงยังเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วก็อยู่ในโลกใบนี้ หากวันนี้เราไม่ทำอะไรเลยอ่ะก็เท่ากับว่าเราอนุญาตให้ใครก็ไม่รู้ที่เกิดก่อนเรามาตัดสินโชคชะตาของเราแล้ววันนั้นเราต้องรับผิดชอบอนาคตของตัวเองเนาะดังนั้นในวันนี้อ่ะเราสามารถพิทักษ์อนาคตของเราได้เลยไหม เราไม่รอให้ผู้ใหญ่ไม่รอให้ใครมาทำอะไรบางอย่างแต่เราลุกขึ้นมาแล้วทำตั้งแต่วันนี้ได้ไหมไม่ต้องแบบคิดเพื่อสังคมก็ได้แต่มองเรื่องของแบบครอบครัวในอนาคตในวันที่เราอายุสี่สิบแล้วมีมีภรรยามีแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมีลูกของเราอะเราอยากให้เขาอยู่ในโลกแบบไหน โลกแบบนั้นอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่โลกใบนี้ของเราที่เราเลือกที่จะทำตั้งแต่วันนี้เนาะนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยพี่ก็ เชื่อไปอีกว่าในการพัฒนามันสามารถมีส่วนร่วมแล้วก็ทำไปด้วยกันได้ทุกคนมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันทุกคนเป็นมนุษย์ที่เหมือนเหมือนกันอืม มันมีคอนเซปต์หนึ่งที่พี่ชอบมากที่เขาบอกว่า leave no one behind เพราะการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ควรมีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการของเราก็ขอบคุณน้องทั้งสี่คนมากๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ